เห็นชุดเด่นมาก่อน
มาแล้วมาแล้ว รอแป๊บ
ไม่ออกจากเส้นนะคะไม่ออกจากเส้นนะคะ
ไม่ไม่กลัว
ถ้าอีกคนอีกคนนึงเดินไปนู่นแล้ว
นี่ฝั่งนี้
ทยอย
ทยอย
จังเลย
ใจเย็นๆนะทุกทุกคน ระวังหลังนะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ระวังระวัง ระวังระวังกระเป๋า ฮัลโหลฮัลโหล
บอสจะไม่รู้
ชาจะเขียว ถือไหวไหมน่ะ โอ้ดีนะ
เดี๋ยวค่ะ
ชาถือไหวไหมไม่พี่ อ้าว อะไร
มาไลมาไลอยู่นี่เจ้าประตูสี่ไปให้สุดเอา
ของหนักนะ
เยอะเลยนะ
ถึงบอกว่าช่วยถือ สวัสดีทุกๆคน
เจอกันอีกทีในงานคอนเสิร์ตเลยนะเพราะน้องต้องซ้อมหนักแล้ว
ดูดีทางนี้ ดูดี
หนูดีหนูมีน้ำไหม นี่นะ
รู้ไหมรู้ แตกก็น่ะ ถ้าเราเป็นนกเหรอบินเก่งขนาดเนี้ย เป็นนกเหรอคะ บินเก่งว่าก นั่นขาหรือเสาไฟอ่ะ นั่นขาหรือเสาไฟอ่ะ ขาหรือเสาไฟอ่ะ
ชา พอไปถึง
เก่ง
โอ้โหมันย้อนแสงมาก
ชาลอต ชามามา
กระเป๋าอยู่กับพี่ กระเป๋าใครอ่ะกระเป๋าพี่ นี่ มันจะได้รู้เลย
เอ้า แล้วขนมน้องไปไหนแล้วล่ะ กลัวมันละลายอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ใครช่วยถือไปแล้วอ่ะ
โอ้โห แสงแบบ ถ่ายรูปเนาะ
อ้าวถ่ายรูปใครเนี่ย
มันต้องเห็นเหรอเนี่ย
คิดถึงค่ะคิดถึง ใส่ในถุงนี้ได้ไหมคะเนี่ย ชาเซ็นได้ไหม ต้องต้องเปิดปากกาให้น้องเลยอ่ะ ชาหนูเซ็นอันนี้ให้หน่อย
พี่ชารวยยัง รวยยัง มันใกล้มาก
หน่วยบอกว่าคิดถึง
โอ้โห
หน่วยไม่ได้มา ไม่ ไม่ค่อยดี
พี่หนูจำ ชื่อออกแล้วอ่ะคิดไม่ออก
ใช่
พี่แนนใช่ไหม
แหมก็จะจำแอดมินได้นะ มันนี่มา
เอ็นดู
มานี่ใหม่พี่ช่วยถือ
แปะโน้ตช่วยไหมพี่แปะ
ถุงชาเขียวไปไหนแล้ววะ
ถึงเออถึงชา
ก็อยู่นู่นอยู่นู่น
แข็งแรงมาก
ชาระวังนะไม่นี่นะ
ออฟฟิศเราคุณสองเก้าสามสี่เก้าเก้าเก้า
เอสถ้าถึงก็มาไปช่วยน้องถือก็ได้นะ
เดี๋ยวไม่เป็นไร
ทำอะไรอ่ะ
หนูไปเปิดน้ำให้ชา
บ้าเดี๋ยวโดนด่า พี่ไปปะ ไม่ได้ ไปปะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
สองสามสี่
มาแล้วค่ะ
ไปไปไป
ขอไป
อ๋อระวังของมันมีของค่ะมีของ
ไปก่อนนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ชาไปใส่ตลาดนะ
ลูกแข็งแรง
ไปทางให้หน่อยนะคะ
ไปค่ะ น้องมีงานต่อไหมคะไม่มีค่ะน่าจะกลับไปพักผ่อน
รถไปหน่อยนะคะมองไม่เห็นนะ
ระวังหลังนะ โอเคส่ง อ้าว ไม่อ่ะ โทรศัพท์ <laughs> น้องไม่ช่วยถือของเยอะมากเลย ถ่ายเร็วถ่าย ระวังระวัง อ้าว ขึ้นประตูหน้าตรงนั้น
พี่ชาลอตรักนะ รักนะ รักนะ รักที่สุดในสามโลก รักนะอิงฟ้า รักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วรักที่สุด รักมาก I love you so much
ครับ นะ ผมนี่ ก็มี ออกขึ้นมาแล้ว
โอเคไปฝั่งนู้นครับ เอาลงก็จะออก
ดูดีรักนะ รักนะดูดี บายบาย
รูปต้องฝั่งโน้นจริงด้วย
อ้าว ยังไงเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก เราส่งกันแค่นี้เนาะไม่ต้องไปถึงนู่นแล้วกันเนาะ ระวังรถระวังรถ bye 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 โอเค ส่งน้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้เจอกันครั้งหน้านะ bye bye ฉันไลฟ์อยู่
อยู่อีกเหรอ ปิดแล้วยัง ปิดแล้วยังเมื่อกี้